ดิ แอธเลติก สื่อฟุตบอลของอังกฤษ สำรวจความเห็นของเอเจนต์นักเตะ ในการย้ายทีมของนักเตะในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ในหัวข้อการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุด และแย่ที่สุดหลังการปิดตลาด โดยส่วนใหญ่โหวตให้ไค ฮาแวร์ตซ์ที่ย้ายจากเชลซี ไปอยู่กับ arsenal ราคาค่าตัว 65 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,917 ล้านบาท เป็นดีลย่ำแย่ที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะตั้งแต่ย้ายมา ดาวเตะชาวเยอรมันยังไม่สามารถยิงประตู หรือแอสซิสต์ให้กับ arsenal ได้เลยสักลูกเดียว อันดับ 2 เป็นของมอยเซส ไกเซโด ที่เชลซีซื้อมาจากไบรตันในราคาที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก ส่วนเมสัน เมาท์ที่ย้ายจากเชลซีไปแมนยูไนเต็ดรั้งอันดับ 3 หลังยังทำผลงานได้ย่ำแย่ แถมด้วยอาการบาดเจ็บ ส่วนการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุด ยกให้เป็นดีลของเจมส์แมดดิสัน จากเลสเตอร์ไปสเปอร์ ตามด้วยดีแคลนไรท์ที่ arsenal ทุ่มซื้อมาจากเวสต์แฮม ส่วนอันดับ 3 เป็นของจูดเบลลิงแฮม ที่ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริด และแฮร์รี่เคนที่ไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก